เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ผมโจ๊บนะครับแล้วก็อยู่ในเกมมือถือเซเว่นไนท์เซิร์ฟเวอร์เกาหลีเองนะฮะซึ่งวันนี้ก็มาใน patch ประจำวันที่ 7 มีนาคมนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นวันที่ครบรอบ 5 ปีของเกมเซเว่นไนท์ด้วยนะครับนะฮะก็เรียกได้ว่าโอ้โห ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับเกม Seven Knights กับ channel StepPLAY ของเรานะครับแต่ตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะกลับมาทำเกม Seven Knights แล้วนะครับโอเคก็ฝากติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ โอเควันนี้เดี๋ยวเราไปดูใน patch ใหม่นะครับว่ามีอะไรบ้างครับอย่างแรกเลยคือตัวละครที่อัพเข้าใหม่ก็อย่างนี้ครับบาโทรี่ใช่ไหมนะฮะตัวนี้ นะครับจริงๆว่าเซิร์ฟเวอร์อื่นน่าจะมีกันไปแล้วนะครับเพราะเคยเห็นอยู่ผ่านๆแล้วก็ costume 3 ตัวนะฮะ แล้วก็มีอัปเดตแบบปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนอัปเดตใหญ่เนี่ยยังไม่มาจะมาประมาณ week หน้า week ที่ 14 มีนาคมเองนะครับมาพร้อมกับรู้สึกว่าจะมาพร้อมกับคริสหรือเปล่าเอ๊ะน่าจะเป็นคริสนะฮะแบบเป็น Awake Myth Awake ตัวใหม่เพราะเห็นมี spoil มานะครับ โอ้นี่อะไรเนี่ย นี่กรอบของบาโทรี่นะฮะบาโทรี่มีปีกเหมือนปีกของคริสเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ปีกของคริสหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> แพ็กเกจนี้เป็นแพ็กเกจคริสตรงนี้มาเลยนะครับแหม spoil กันครับขนาดนี้โอ้โห มีรูปนี้มาด้วยนะครับ เช็ดเด้โอ้ยคริสนี่เองนะครับแล้วคริสชุดนี้ถอดหมวกก็แน่นอนครับว่าเป็นการ spoil ไปแล้วว่าเป็นคริส Myth Awake แน่นอนครับแล้วก็คริสน่าจะเป็นหัวหน้าอัศวินเซเว่นไนท์คนใหม่ด้วยนะครับก็แทนที่รูดี้ปกติเนี่ยรูดี้จะเป็นผู้นำนะครับอะไรต่างๆแต่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นคริสแทนแล้วซึ่งรูดี้ก็น่าจะเข้าสู่ด้านแบบมันไม่ได้เข้าด้านมืดหรอกแต่ว่าเหมือนกับไปเข้าฝักฝ่ายกับอีกฝ่ายก่อนนะครับเหมือนกับไปเป็นเรียกว่าเป็นแบบหนอนบ่อนไส้นะครับประมาณนั้น มีแพ็กเกจอะไรอีกเนี่ย แทโอที่เหลือไม่มีอะไรละกดปิดไปปุ๊บในเรื่องมาว่ะ ชึบ ในเรื่องไหนเนี่ย เชรสอาคิล่า ทำไมอยู่ๆมันก็เงียบไปเลยล่ะ <laughs> แค่นี้เหรอ อันนี้ในเรื่องอันใหม่หรืออันเก่าผมไม่แน่ใจนะพอดีผมไม่ค่อยได้เข้าเกมมาเลยก็เลยแบบ ในเรื่องมันก็เลยแบบ ยังไงเขาเรียกว่ามันคาคาซังไปนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเรื่อง
아직 도 무슨 일이 벌어
ของ เฮเวนเนียโอเค รู้เรื่องส่วนเนื้อเรื่องใหม่แบบ story แบบผจญภัยนี้มีเพิ่มไหมเนี่ยมีแค่ถึงแบบ7ไอ้ด่าน7 4 6โอเคอันนี้ อ่ะ อะไรมั่งอันนี้เป็นโอ้โหอย่างนี้เลยคือ spoil กันอย่างนี้เลยเหรอเป็นแบบอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> สุดยอดจริงๆโอ้โหขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ
정 말 사랑 정말
นี่บาโทรี่
사랑스러
บาโทรี่ดูเหมือนจะไม่มีปีกนะ
붉은색이라니까.
ปีกน่าเป็นคิดมากกว่าเนี่ยนะครับ เป็นการ spoil แบบว่า โอ้โห spoil ได้แบบ ไม่รู้จะพูดยังไง เป็นเนื้อเรื่องเหรอ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ แล้วมีเนื้อเรื่องด้วย เดี๋ยวขอไปดูในส่วนของ skill ของบัตโทรี่แป๊บนึงนะ Hidden Master โอเคนี่
아름다움은 절 대적인 힘이 지.
นั่นไง ไม่มีปีกจริงๆด้วยนะหรือมีปีกวะหรือต้องอาจเป็น ulti หรือเปล่า แต่ว่าดูเปลือกปีกแล้วผมว่าเป็นคริสนะครับ ในแพ็กเกจที่ว่าเติมตังเนี่ย ที่ว่าเสียเงินเนี่ย เหมือนปีกของคริสมากกว่าของบัตโทรี่นะ แต่กรอบเป็นของบัตโทรี่แต่ปีกเนี่ยเหมือนปีกของคริสเลย อันนี้น่าเป็นแบบ Myth Awake แน่ๆนะครับ ดูแล้วดูทรงแล้ว จากปีกสีดำเคลือบขาวมีน้ำเงินด้วย ไหนดูรูปนี้หน่อยสิ เดี๋ยวก่อน อ้าวเวน ไอ้ มองไม่ชัดนะครับ แต่คาดว่าน่าเป็นปีกของคริส แน่ๆไอ้ยะไม่ธรรมดาเว้ย เอาละเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ
안 녕? 어서 와.
skill ของบัตเทอรี่ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ จริงๆจริงๆมันไม่ต้องพูดก็ได้ แต่ว่าอันนี้เป็นของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีไงนะฮะ แล้วก็พูดถึงซะหน่อย เพราะ skill ของต่างเซิร์ฟก็ไม่เหมือนกันนะครับ โอเค มาดูกันที่บัตเทอรี่นี่เลย
아 름다움은 절대적인 힘이지.
<coughs> สำหรับ skill ก็เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์อื่นนะฮะ เรากดให้ดูเลย
공 격해. 상처를 내볼까?
ชึบ
다들 모였니?
skill นี้ก็สวยงามดีนะเนี่ย
자, 맛있게도 먹으렴. 밤이 왔구나. 얘들아, 사냥을 시작하 자.
เรียกว่ามาก่อนคิดเลยออกแนวค้างคาวนะครับ
어서 오 렴.
คิดดูก็ดูเหมือนจะเป็นแวมไพร์เหมือนกันนะ
기다 렸 단 다.
<laughs> ออกแนวแบบเหมือนพวกค้างคาวอะไรอย่างนี้นะฮะ
너의 어여쁜 피를.
โอเค มาดูกันที่ skill passive กันหน่อยนะฮะสำหรับ skill passive ของบัตโทรี่เนี่ยก็เพิ่ม damage นะครับและการสถานะให้ทีมเนี่ย 60% นะครับทุกการโจมตีจะมีผล Sudden Attack ด้วย แล้วก็ตัวเองเนี่ยมีสถานะ Life Exchange นะครับหรือคือแลกเลือดเองนะครับผม ก็เจ๋งมากๆเลย ต่อมามาดูที่ skill 1กันบ้างนะครับ skill 1ก็คือโจมตี 1 เป้าหมายนะครับ 180% 3 ครั้งนะครับฟื้นฟู HP 30% จาก damage ที่ทำได้ เป้าหมายติดสถานะไม่สามารถฟื้นฟูได้ 2 ครั้งครับ โอเคมาที่ skill 2นะครับสำหรับ skill 2เนี่ยคือโจมตี 3 เป้าหมายนะครับ 140% 3 ครั้ง มีโอกาสทำให้ตัวเนี่ยติดสถานะมึนงง 3 turn ด้วยกันนะครับ แล้วก็ skill Awake นะครับ skill Awake ก็คือโจมตี 1 เป้าหมายนะครับ 300% 3 ครั้งทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเลือดออก 200% จาก damage 5 ครั้ง แล้วก็ critical 100% ด้วย และดูดเลือด HP 50% จาก damage ที่ทำได้อีกด้วยนะครับ โอ้ก็คือว่าหลายอย่างมีเยอะมากนะครับกับ Awake Skill ของเขานะฮะ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปสำรวจในแถวพวกเซลไนท์ก่อนครับว่าเผื่อมีอะไรแบบแปลกๆขึ้นมานะครับ แบบในไอคอนอะไรอย่างนี้เปล่า <laughs> ไม่มีมั้งไม่มีนะฮะ
보여주마.
นี่
지옥으로 초대하마.
<coughs> โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกๆขึ้นมานะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของ costume กันนะครับ costume ที่เพิ่มเข้ามาก็รู้สึกว่าจะเป็น
싸 구려는 취급 하지 않네.
costume ของบาโทลี่นะครับ อยู่นี่นะครับ นี่บาโทลี่
정말 사랑스러운
นี่ครับแบบ
정말
costume
사랑스러운 붉은색이라니까.
สวยเลยเนี่ย
정 말
แล้วก็มีอันนี้
사랑스러운 붉은색이라 니 까.
costume นางมาทีเดียว3อันเลยเหรอ โอ้โห
정말
ดูดิ
사랑스러운 붉 은 색 이라.
<laughs> มันที่ 3 อันเลยว่าโคตรเยอะนะครับ มาต่อมามีอะไรแปลกๆขึ้นมาบ้างนะครับ ก็ อย่างเช่น นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปดูในนี้เลยดีกว่า มากิจกรรมวันนี้มันมีให้เราเลือกบาโทลี่กับคริสนะครับ แต่ว่ามันเปลี่ยนไม่ได้เหรอ เราเลือกยังไงคือแบบอยากเปลี่ยนได้ไหม ปึ๊บ ซื้อแพ็กเกจด้วยนะครับ อันนี้ <laughs> รู้สึกกิจกรรมจะเหมือนกับตอนที่เล่นของไอ้พวกแฝดนะครับ คล้ายๆกันเลย มาก็ได้ อย่างนี้ก็ถ้าเกิดเราได้แปลตรงนี้ออกไปก็น่าจะเด็ดไม่น่าจะเด็ดเลยอ่ะเพราะว่าน่าจะแบบได้รู้เรื่องก่อนที่คิดจะ Myth Awake นะฮะ แล้วก็เป็นหัวหน้าเซเว่นไนท์ด้วย พลังความมืดเว้ยโห spoil กันอย่างนี้เลยนะครับ จบแล้วเหรอ ง่ายมาก โคตรไวนะฮะ นี่เราต้องเปลี่ยนเอาตัวคิดเข้ามาใช่ไหม คิดหรือบาทอรี่เข้ามานะครับ โอเค คิด คริส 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 คริสซัง คริสซัง เอาตรงไหนดี เอาเป็นแทนนี่แล้วกันนะครับ ดูซิจะเป็นยังไงบ้าง ผมก็ลืมแล้วว่ามันเล่นยังไงนะฮะ ถ้าผิดรู้สึกว่าต้องใส่ตัวละครที่มัน เข้าพวกกัน <coughs> ต้องมีบัตเตอรี่ก่อนนะเนี่ย ตีไม่เข้าเลย
적은
ยังพอไปได้อยู่เว้ย ซึบ พวกนี้เกะกะต้องเอาออกไปนะครับ พอดีว่าไม่ได้ใส่ของพวกมันเลย น่าจะตายง่ายอยู่
적은
ไปซะ ซึบ เรียบร้อยนะครับ มีเว็บเดียว มา
죽음의 끝에서 시면을 마주.
ที่น่าสนใจคือเนื้อเรื่องนี่แหละฮะ มันน่าดูมากเลย นี่ไง แบบคริส แล้วก็อันนี้มันชื่ออะไรนะ เบน ซึบ มา สึบไปทีนึงฟันไปทีนึงนะฮะ เหมือนในเรื่องตอนก่อนเจอเบนตอนเจอเบนปะ มันมีช่วงหนึ่งที่มันพูดถึงมันจำไม่ได้นะครับว่าในเรื่องนี้ช่วงไหน น่าเป็นในเรื่องช่วงก่อนเจอปะวะ ไม่สิก็น่าเป็นช่วงหลังอะไรครับเพราะว่า ดูแล้วก็มันคงไม่ย้อนกลับไปหาหรอก มาอันต่อไป ก็ เหมือนเดิมครับทีมเดิมด้วยกันที่เกียจเปลี่ยน <laughs> ไม่รู้เอาตัวไหนเข้ามา จะมีในเรื่องอีกไหมเนี่ย ซึบ คราวนี้เว็บเดียวเว้ย
적은
เหมือนเดิมแต่มี3ตัวค่อยดีหน่อยนะครับ
한다.
ซึบ <coughs> เอ๊
네 목숨 은 여기 까지다.
skill ของคริสน่าใช้ไม่ได้นะฮะ โห แข็งมาก
적은
ซึบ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 
제거한다.
เอ๊ะ มันค่อนข้างจะฆ่านานนะครับถ้าดูเนี่ยเพราะว่าด้านหลังก็จะเริ่มฆ่านานนะครับแต่ถ้าจะไม่ผิดอะตอนเหมือนตอนแฝดอะใครเล่นตอนที่ว่ามีกิจกรรมของแฝดก็จะจำได้นะครับ
악마의 힘을 보여주 마.
ล้อมีอีกแล้ว สู้อ่ะ คิดประจนภัย จบแล้วเหรอแค่นี้เหรอ <laughs> ไวมากนะครับ โอเคผมคิดว่า น่าจะเป็นตัวอย่างสั้นๆประมาณนี้นะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าให้เพื่อนเนี่ยไปลองสัมผัสเล่นเองดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าสปอยนะครับเรื่องของเรื่อง โอเคสำหรับคลิปนี้คงต้องขอจากลากันเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับฝากติดตาม StepPLAY ของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายฮะ